ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ ร้านไอไลท์แท็บเล็ตนะครับ จะมารีวิวมือถือรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของยี่ห้อ L-MAX นะครับ รุ่น Silver One ตัวนี้นะครับ มีจุดเด่นอยู่ที่หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ 6 นิ้ว 6 นิ้วเลยนะครับ แล้วก็ มีกล้องหลัง 2 กล้องนะครับ แรม1จิก ROM มา 16 จิกเลยนะครับ ตัวนี้สเปคใช้ได้มากเลยนะครับ เรามาดูสเปคกันก่อนนะครับ ตัวนี้สเปคตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอขนาด 6 นิ้วนะครับ QHD 540x960 พิกเซล CPU เป็นแบบ Quad Core นะครับ MTK 6580 ใส่ได้ 2 ซิมนะครับ รองรับ 3G ทุกค่ายนะครับ เนี่ยครับ WCDMA 850ถึง2001 นะครับ ได้ทุกค่ายเลย แล้วก็มี memory มาถึง แรม1จิกนะครับ ROM 16 จิกเลย แล้วก็กล้องหน้า 5 ล้านนะครับ พร้อมแฟลชหน้า กล้องหลัง 8 ล้านพร้อมแฟลชนะครับ กล้องหลังก็มี 2 หน้า 2 กล้องนะครับ แล้วมีแบตเตอรี่มาให้เยอะเลยนะครับ ถึง 3,800 มิลลิแอมใช้งานได้นาน แล้วก็มีระบบ Android 6.1 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มีทั้งหมด 4 สีนะครับ ให้เลือกนะครับ มีดำ มีสีเงิน สีทอง แล้วก็สีชมพู rose gold เนี่ยนะครับ ผม เราก็มาลองดูตัวเครื่องกันนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นงานบริษัทนะครับ รับประกัน 1 ปีผ่านมอก ผ่าน อะไรมาหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีUSB นะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ แล้วก็มีชุด Small Talk นะครับ หูฟังอย่างใช้งานดีนะครับ แล้วก็มีใบรับประกันของ L-MAX นะครับ เป็นบริษัท L-MAX แล้วก็มีคู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาไทย ครับ แล้วก็จะมีฟิล์มกันรอยมาให้แถมมาให้อีก1แผ่นนะครับ ตัวนี้ ตัวเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ที่เอามารีวิวเป็นสี rose gold rose gold นะครับ ฝาหลังเป็นมีเนียม สวยเงางามดีนะครับทนทานด้วย ครับ ดูหน้าจอครับหน้าจอ ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะมีแฟลชหน้านะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ครับ แล้วก็ speak เป็น ลำโพงครับ แล้วก็กล้องหน้าครับ กล้องหน้า ด้านบน นี่นะครับ สวยงามนะครับ มี volume นะครับ นี่ครับ บางแล้วก็หน้าข้างๆเนี่ยจะโค้งเลยนะฮะ โค้งหน่อยนึง จับก็จะถนัดมือมากเลยนะครับ โค้ง เนี่ยครับ มันจะโค้ง แล้วก็ทำตัดเงาด้วยนะครับ เพราะเป็นมีเนียมครับฝาหลัง ด้านล่างก็จะเป็นลำโพงนะครับ ไมโครโฟน แล้วข้างๆนี้ก็จะเป็น power ครับ power แล้วตรงนี้ก็จะเป็น USB แล้วก็หูฟังนะครับ กล้องหลังเป็นระบบ QHD Cam นะครับ เปิดฝาหลังก็สไลด์ลงนะครับ สไลด์ลงมาแล้วก็มีกล้องไม่ใช่ กล้องก็จะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีซิม มีSD card ใส่ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว แบตนะครับ แบต 3,800 ตัวนี้ก็จะมีสเปคบอกนะครับ ว่าใส่ซิมอะไรได้บ้าง นะครับ จะเป็นซิมเล็กนะครับ ซิมเล็ก ซิมกลางๆ 2 ซิมนะครับ ไม่ใช่ซิมนาโน เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ แบตก้อนใหญ่ดีนะครับ น่าจะใช้งานได้นาน เนี่ยครับ ฝาเป็นมีเนียม ใช้งานได้ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้เป็นทำไว้สวยๆ ฝาสไลด์ครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ เข้ารูปเข้ารอยสบาย สวย เปิดใช้งานบูตแป๊บเดียวครับ ติดเลย ง่ายๆครับ เพราะเครื่องมันเร็วอยู่แล้วด้วย เดี๋ยวลองใส่เคสนะครับ มีเคสแถมให้ด้วยนะครับ เคสเป็นเคสซิลิโคน นะครับ เคสซิลิโคน ก็จะตรงรุ่นของเขามาครับ ซิลิโคนอย่างนิ่ม นะครับ มันจะมีขอบ กันกระแทก อยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ตัวนี้สไลด์ติดมือดีครับ ลื่นดี ใช้งานดี ลื่นครับ ลองดู YouTube เสียงดังใช้ได้นะครับ กล้องรูปภาพอะไรก็ชัดอยู่ ครับก็เสียงชัดดีนะครับแล้วก็กล้องดูกล้องครับกล้อง ก็โฟกัสเร็วนะครับ <laughs> อันนี้ช็อต อันนี้กดรัวไปหน่อยครับ ปึ๊บ นี่ครับ รูปภาพก็จะชัด นะครับชัดแจ๋วเลยนะครับ ภาพคมดีครับกล้อง8ล้านเขา กล้องหน้าก็จะมีแฟลชนะให้ลืมดูกล้องหน้านะครับกล้องหน้า ลืมดูกล้องหน้าปั๊บ เดี๋ยวปิดบังแสงไว้นิดนึงนะครับ เนี่ยครับมีแฟลช มาดูสเปคด้านในครับด้านใน ที่เก็บข้อมูลนะครับเนี่ยครับ12 จิกนะครับพอใช้ไป4 จิก5 จิกแล้วนะครับของ Android ก็จะเหลือแค่ประมาณ12นะครับ แล้วก็แรมก็ประมาณ1 จิกนะครับ5บวก3บวก9นะครับรวมกันประมาณ1 จิกครับ กล้องชัดครับใช้ได้แล้วก็ ทัชก็ติดมือดีนะครับ ถ่ายรูปสวยเล่นเน็ตก็โอเคใช้ได้เร็วอยู่ครับ แล้วมีอะไรครับที่อยากรู้ มีแอปอะไรบ้างก็ Android ทั่วไปครับโหลดได้เลย Flashlight ครับโดยรวมโอเคมากนะครับตัวนี้ราคาก็ไม่แพงครับ ถูกมาก เมื่อเทียบกับสเปคนะครับ ยังไงก็สนใจก็ติดต่อ ตามลิงก์ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับติดต่อทางไลน์ก็ได้ครับ ยินดีตอบทุกปัญหาสนใจก็สอบถามมาได้ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจบรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ